สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Mega Man 11 กันต่อนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วหลังจากที่เรากำจัด ลูกน้องไปเขาเรียกว่าบอสไปอีก 2 ตัวก็ตอนนี้ก็คือกำจัดไปแล้ว4ตัวด้วยกัน แล้วก็เริ่มรู้ความหลังระหว่างไวลี่กับไลท์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่เป็น จุดประกายที่ทำให้เกิดภาคนี้ขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับด่านถัดไปนะครับ ซึ่งด่านถัดไปก็จะเป็นด่านที่เรา จะเลือกอยู่ทางด้านซ้ายสุดนี้ก็คือ Fuse Man นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สถานที่แห่งนี้ก็คือโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ มีอะไรนั้นติดตามชมได้เลย นี่ไงลืมดูไงว่าแบบไอ้ตรงที่เป็นพื้นสีเหลืองอ่ะ มันจะเป็นสนามเขาเรียกนะ เหมือนแรงดันไฟฟ้าค้างคาวมีด้วยเหรอมีค้างคาวมาอีกอันนี้ก่อนละ ค้างคาวตัวป่วนชีวิตของเรา มีเลเซอร์อีก นอกจากจะมีสนามไฟฟ้าแล้วเขาเรียกนะ เหมือนขดลวดไฟฟ้า ยังมีเลเซอร์อีกโอ้ ยากแล้วไงยากแล้วยากแล้ว แน่นอนเรามี Speed Gear เราก็สามารถใช้ Speed Gear ได้เช่นกัน อันนี้เป็นเลเซอร์ลงมาแล้วก็โอ้โอมี นี่ด้วยเขาเรียกนะโดรน เฮ้ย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  อันนี้จะเป็น เฮ้ยลงก่อน เงี้ยวไปแล้ว จะเอ๋จะอาจะอาจะอาจะเดี๋ยว ยิงมาไม่ให้ไม่คุยกันเลยไม่คุยกันแล้วก็โดนไปหนึ่งที ตรงนี้ ค่อยๆลงมา ชึบ ตีไปตีไป เก็บเลือดก่อนแล้วก็ให้มันเปิดโล่ จังหวะนั้น ยิง ชวบ โดนมาเลยโชบ ชึบโอ๊ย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 ลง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  โดนมา ก็โอเค ลงข้างล่างต่อ ยังไม่อยากจะบอกว่ามันง่ายหรือมันยากนะแต่ อันนี้ยาก ชึบ โอเค ค่อยๆไป Speed Gear แล้วก็ชวบ โดนมา ไป ได้ checkpoint แล้วเดี๋ยวไปทางด้านขวายาวๆเลยนะครับ อันนี้มีตัวนี้อยู่ เฮ้ยเปิดโล่มาแวบ แล้วก็ค่อยๆไปเฮ้ย โอเค ล่วงไปหนึ่งที ตรงนี้ หลบ โอเค แล้วก็จังหวะนี้ค่อยๆลงลบ ชวบ ดูเหมือนไม่ง่ายนะแต่จริงๆเนี่ยอาจจะมียากกว่านี้อย่างเนี้ยที่มันมารัวๆเนี่ย ไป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 โอ้โหโอ้โห อันนี้แหละยากแล้ว ตรงนี้นะ ชวบ แล้วก็ค่อยๆไต่ไป มีอะไรไหม โอ้โห โอ้ my god เรียบร้อยใช้ speed gear ให้เป็นประโยชน์ด้วยกันทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีตัวนี้อยู่ชวบ ชึบ ไปเลย mini boss อันนี้เฮ้ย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  โอ้โอ้ my god โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ระเบิดปะเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้ยจิ้มโอ้ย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 โดนเต็มๆอุ้ย เดี๋ยว มา พังยัง โอเค ไม่ยากใช่ไหมล่ะทุกคนบอกว่าเมื่อกี้โดนไปหลายช็อตเหมือนกันใช่ใช่โดนไปหลายช็อตมากเมื่อกี้ เดี๋ยวไปกันต่อก่อนไปเก็บเลือดกับเก็บน็อต นิดนึงเพราะน็อตมันใช้อัปเกรด ซื้ออาวุธได้ นี่มีนะโอ้โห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  อันนึกว่าจะหลบได้ซะอีกไม่ได้ด้วย อันนี้มีค้างคาวอ่ะ ค้างคาวลงมาก่อนค้างคาวมันจะเป็นตัวปวด เนี่ยนี่ ตุ้ม มีขนลวดไฟฟ้าอีกแล้วแล้วก็ มุมขวาบนเห็นใช่ไหมมันบินมาแล้วค้างคาวมา แล้วก็ค่อยๆไต่ไป ชึบ จะเป็นตัวนี้อีกแล้วเนาะ ชวบชวบ4 ที แล้วก็ speed gear ไป ชวบ โอเค speed gear อีกชึบรีบไปรีบไปรีบไปโอเคปลดแล้ว มาเป็นกองกำลังเลย ชึบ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  หลบก่อน ยิงไป จ้าเอ๋ ขึ้นก่อนละกันตัวนี้สู้ไงไม่รู้ หนีละบาย ถ้าเกิดมันไม่ได้บังคับสู้เราก็ไม่ลุยแล้วกันเนาะ โอ้ speed gear เฮ้ยเฮ้ย ล่วง เอาใหม่ speed gear แล้วไป โอเค ด่านที่2หลบ Speed Gear ไปอีกชวบ อันนี้ Speed Gear ไม่ต้อง โดนมา แล้วก็ Speed Gear อีกไป ลุยกันยาวๆ ชวบ เอ้าเจอบอสแล้วเหรอหุยเร็วจัง เร็วนะเนี่ย จะเอ๋ ไปกันเถอะ ถึงบอสแล้วทุกคน ตัวนี้เหรอ สิ่งที่จะต้องใช้ skill ก็คือ ต้องใช้ skill ของ Bounce Man ในการสู้ แต่ถามว่าจำ pattern มันได้ไหม จำไม่ค่อยได้แต่รู้แต่มันเร็วมากอะ ต้องบอกเลยเป็นตัวที่เร็วมากแล้วก็อันตรายด้วย นี่แหละ skill มันก็เร็วอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย ยิง เฮ้ย เฮ้ย โอเค เนี่ยต้องระวังท่าเนี้ย มันจะเร็วมากอะ เฮ้ย โอ้โห มันจะปล่อย2ทีแล้วใช่ไหมโอ้โหโอ้โหโอเค จบแล้ว นะครับ อันนี้เป็น Fuse Man ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดู skill ของ Fuse Man ว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ ไปลุยกันเลย เราสแกนร่างกายก่อนว่า คุณได้รับอาวุธอะไรใหม่หรือเปล่านะ นี่ไงกลายร่างเป็น Fuse Man เรียบร้อย อาวุธที่ได้เป็นไฟฟ้า คุณได้รับอาวุธใหม่เป็น Scramble Thunder นั่นเอง จะเป็นปล่อยลูกไฟ อ๋อ ปล่อยลูกไฟได้หรือปล่อยเป็น โอ้ skill เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยลองใช้ให้ดู ก็คือ มันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็น double gear double gear ลูกไฟมันจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยจะเป็นลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆเนี้ย แล้วก็ปล่อยคลื่นพลังได้นะครับ อันนี้ประมาณนี้ ด้วยกัน เราจบตัว Fuse Man ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ซึ่งด่านนั้นก็คือจะเป็น Trunda มันเรียกว่า Trunda หรือ Trunda นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเป็นขอเรียกเขาว่า Trunda Man Trunda Man ละกัน ไปลุยกัน โอ้โห ก้อนหิมะมาแบบ ใช่ไหม ตีได้ ยังตีได้อยู่ โอเค ตีไป ตีไป อันนี้จะมีเจ้าตัวป่วนเล็กน้อย อ้าว โดนเฉยเลย หยุดก่อน โอเค โอเค แล้วก็ค่อยๆตีไป มีหนามอีกแล้ว ด่านนี้จะมีความป่วน มีนกกระเรียงปล่อยไข่ลงมาด้วย อันนี้จะเป็นตัว ป่วนอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ไอตัวเมื่อกี้ไอตัวที่ฟ้าๆที่ลอยได้นะ แล้วก็ไปด้านขวานี้ หนาม ทำไมหนามมาประกายแบบนั้นล่ะ อ๋อไม่มีอะไร อ่ะนั้นไปแล้วกันเนาะ เนี่ยตัวฟ้าๆต้องระวังนิดนึงเพราะตัวฟ้าๆนี่มันป่วนเอาเรื่องอยู่ มา ยิงแล้ว โอเค ไอตัวนี้ก็ป่วนอีกเช่นกัน มาใกล้ๆหน่อย กลัวกลัวกลัวมากเลย กลัวจะกระโดดไปโดนหนามไงเมื่อกี้ อันนี้เป็นกระต่าย นะครับ เอ้ยโอเคไปกันต่อ แล้วก็ขึ้นด้านบนนี้ ชวบ โอ้โอ้ my god เฮ้ย มีพายุด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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  อืมโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยล่วงอายอยากได้อ่ะไม่ทันแล้วล่วง ของมันอยากได้มันก็ต้องได้สิใช่ไหมทุกคน แล้วก็ไป เฮ้ยมีอะไรต่อโอ้โหมีน็อตครบเซตเรามาเจอหนามไหมไม่เจอนะครับไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาเราไม่ไปเพราะเรายังไม่เสียเลือดตอนนี้ ไม่ได้เสียเลือดนะแต่คือโอ้โอ้โอ้มีตัวฟ้าอยู่ แล้วก็ค่อยๆมาโอเค แล้วก็มีน็อตขอน็อตก่อนน็อตต้องเอาไปใช้ในการซื้อพวกชิป ไมโครชิปต่างๆอันนี้จะเป็นเจ้าตัวยิงปืน โอเค ยิงมายิงมา เปิด ประตู ไม่ใช่เปิดประตูสิเขาเรียกว่าเปิดโล่ออกมา มันมาอีกแล้วครับเจ้าตัวกระต่ายพร้อมกับพายุ อันหนาวเหน็บ เดี๋ยวก่อน ข้าต้องใช้ speed gear งั้นเหรอ ถึงเวลาแล้ว อันนี้ได้ไหม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยจะ ไอ้เดี๋ยวก่อนโอเค เกือบไปแล้ว เกือบร่วง อันนี้มี checkpoint ลงมาข้างล่างเจอหนามไหมไม่เจอ เจอ mini boss แล้วชับชับ แล้วก็เก็บน็อต ไป เราดูกันว่า mini boss ด่านนี้ skill จะเป็นอะไรเนี่ยแมมมอส โอ้ my god โอ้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  อ๋อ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  โอ้ว้าว ก็เฮ้ย โอเค ต้องยิงไอ้ตัวฐานข้างล่างเนี้ย แล้วก็จังหวะนั้นดูแท่งหินก่อนแล้วก็แท่งหินเนี้ยมันจะพัดเราใช่ป่ะแล้วก็อย่าโดนหนามแค่นั้นเอง แล้วก็จังหวะนี้ ยังไงมันจะพุ่งมาเฮ้ยหลบ โอเคหลบอย่างนี้ แล้วก็ตีไปตอนที่มันปิดตาเราจะตีไม่ได้เพราะว่ามันกางโล่อยู่ โอเค ไปกันต่อนะครับ ทีนี้ เราผ่านมาครึ่งทางแล้ว ถ้าเกิดเจอ mini boss เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะครึ่งทางแล้วก็ ตรงนี้ก็คือว่า มีพายุพัดอีกต่างหาก ชวบโอ้โห เจ้านกกระเรียงเจ้าจะปล่อยแบบนี้โอ้โหโดนทุกรอบ Speed Gear ก่อนเลยชวบ ยังจะโดนอีก Speed Gear อันนี้มีอะไร มี ก้อนเกล็ดน้ำแข็งลงมา ค่อยๆไป ค่อยๆไป แน่นอนว่าของมันต้องได้มันก็ต้อง ได้ เอ้ย โอ้ my god ชีวิตจะลำบากขนาดนี้ไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้มีอะไรโอ้ โอ้จะกระโดดทำไม ไปแล้วไปแล้วโอ้ย เออ เจอตัวยากอีกแล้วนะครับทุกคน ชืบลงมาลงมา ทีนี้เราต้องสไลด์สไลด์ดีๆค่อยๆกระโดดไปนะ จริงๆจะใช้เจ็ตก็ได้แหละแต่ก็เพื่อความท้าทายในชีวิตของเรา ตัวนี้มีเจ้าหุ่น ขวางอยู่ ไป โอเคไปต่อ หยุด โอเค จ๊ะเอ๋ เจ้าตัวฟ้าหน่อย ปวนเอาเรื่อง โอเค อีกตัวหนึ่ง เอ้ยลื่น ค่อยๆไปนะมีตัวฟ้าอีกแล้วลงมาลงมา แล้วก็ค่อยไปทางนี้ซ้ายโอ้โอ้โอ้โห ลงมาก็ลงมาแบบไกลๆเลยนะ แวบ มันจะเกิดใหม่ด้วยต้องระวัง เฮ้ยเอ้ยร่วงอีกแล้วไม่ร่วงก็ไม่ใช่เราใช่ไหมล่ะบอกเลย แล้วก็ไปซ้ายก่อนไหมซ้ายมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เก็บด้วยนอกจากตัว ที่เติมพลังงานเกรดอาวุธอะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อาวุธอะไรเลย เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ ยังไงเนี่ย อ๋ออย่างน้อยก็มีพายุพัดไป ลืมกระโดด มาเราต้องมาแก้มือต่อเล่นเกมไหนที่มีกระโดดมีปัญหาทุกรอบเลยโอเค เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้โห เฮ้ยไอ้จ๋าเฮ้ยมีทางอี้ โอ้โหโอ้โห รัวๆมาถึงบอสแล้วนะทุกคนทีนี้บอสตัวนี้เหรอเราต้องใช้อาวุธของ ตัวนี้ Fuse Man ในการสู้นะครับเดี๋ยวไปดู mechanic กันเช่นเดิมว่า mechanic มีความ น่ากลัวไหมอยากเล่น Ice Skate มากเลยอะพอเห็น skill เห็นรองเท้าเนี่ย อันนี้แหละ โอเค เฮ้ย แล้วก็โอเคมันจะโดด ดีป่ะ แล้วก็ แชวบ โอเค อันนี้ ทำอะไรแล้วก่อนเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ my god โอเค แล้วก็บึ้ม ประมาณนี้ในการใช้ skill ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้ว่าบอสตัวไหนแพ้ทางอาวุธตัวไหนอ่ะมันจะช่วยเราในการสู้กับบอสตัวนั้นได้ดีขึ้นหรือว่าถ้าใครอยากใช้แค่ Buster ก็สามารถทำได้เช่นกันแค่ดู mechanic ของบอสให้ดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ skill อะไรนะครับ Scan code เรียบร้อย คุณได้รับอาวุธใหม่ใช่ไหมเป็นพายุด้วย คุณได้รับThunderstorm นั่นเองซึ่ง skill มันทำอะไรได้ปล่อยเป็นพายุ ถ้าเป็น double gear ล่ะโอ้โห เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันถ้าเป็นธรรมดาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า double gear มันจะพัดอย่างนี้ skill ดีมากอะเนี่ยโอ้โหชอบ นะครับประมาณนี้ละกัน โอเค ก็เล่นมาพอประมาณแล้วก็ต้องขอจากลากันสักเล็กน้อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้มากเลยนะครับถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปเกมอื่นๆที่จะลงนะครับ